นายกรัฐมนตรีได้มีการนัดประชุมบอร์ดบริหารภัยพิบัติในวันนี้เพื่อเป็นการเร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยอย่างเป็นระบบค่ะ รัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดกับการช่วยเหลือประชาชนในยามเดือดร้อนโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นประธานการประชุมนัดแรกของคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าคออพในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขับเคลื่อนกลไกบริหารจัดการภัยพิบัติแบบครบวงจรภายใต้คำสั่งแต่งตั้งคออพ และศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเพื่อมุ่งให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วโปร่งใสและทั่วถึงทั้งการอพยพดูแลความปลอดภัยจัดหาอาหารน้ำเครื่องใช้จำเป็นและที่พักชั่วคราวรวมถึงมาตรการเยียวยาที่มีประสิทธิภาพหลังจากหลายพื้นที่ยังประสบอุทกภัยนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรียังได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมได้แก่จังหวัดอุดรธานีพระนครศรีอยุธยาอุตรดิตถ์พิษณุโลกศรีสะเกษและเชียงใหม่เพื่อรับฟังปัญหารวมไปถึงเยี่ยมให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วน ด้านกรมอุตุนิยมวิทยายังมีการคาดการณ์นะคะว่าอิทธิพลจากพายุแมตโมจะทำให้ภาคเหนืออีสานและตะวันออกมีฝนตกหนักในวันที่ หก และ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง ด้านกระทรวงสาธารณสุขได้กำชับในพื้นที่เสี่ยงให้เฝ้าระวังจัดเตรียมเครื่องมือและทีมแพทย์ดูแลสุขภาพประชาชนอย่างใกล้ชิดขณะที่ธนาคาร เอส เอ็ม อี ดี Bank ได้ออกมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากพายุบัวลอยใน สิบแปด จังหวัดโดยให้สิทธิพักชำระหนี้สูงสุด สิบสอง เดือนและสนับสนุนทุนฉุกเฉินเพื่อที่จะฟื้นฟูกิจการค่ะ